โอ้คนเพียบเลย
มา สวัสดีครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน BOYBIKESHOP นะครับ ของที่เหมามานะครับ อยู่ที่ร้านแล้วตอนนี้ช่างมาดูปั๊มลมปั๊มลมสว่านแท่นนะครับ ไปหลายอย่างแล้วนะครับ ใครที่คือตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะแต่แบบลูกค้ามาก็ต้องตามใจนะครับ นี่พาพามาดูมาเร็ว นู่นนี่กำลังลองปั๊มลมสว่านแท่นกันนะครับ แล้วก็นี่ เสื้อสูบนะครับ นี่ เสื้อสูบ ฝา นี่ฝาฟอร์ซ่านะครับ เรือฝาอันนี้ลูกฟอร์ซ่าเลยนี่
อือหือ
นะครับ นี่โซนิกนะครับฝาโซนิกนะครับใครสนใจมาได้เลยนี่ นะครับเยอะมากนะครับ ตอนนี้กำลังข้อ นะครับเยอะมากนะครับชามเทอมเรือน เรือนเดิม นะครับ ใครสนใจเนี่ยเนี่ยเต็มพื้นเลยนะครับสนใจมาดูเลย นี่ครับลองเสร็จเรียบร้อย